วัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนรัก,กนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3เกลือวร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวร์แพนอะมิโนเวร์แพนไขตัวสานสูตรอะลโกแซคคลายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้เราอยู่กันที่หมู่8ครับบ้านตาละวายตำบลประนีตอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่นี่เจ้าของสวนเขาครับเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงเลยปลูกทุเรียนอายุ6ปีพันหมอนทองแล้วเขาบอกว่าดินที่มาใช้ตรงเนี้ในสวนเนี่ยโอ้โหเป็นดินที่กักขุดมาเรียกว่าสารอาหารธาตุอาหาร,าาหารไม่มีเลยจากนั้นครับเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์หลายครั้งแต่ว่าใช้แบบไม่เต็มที่เต็มกําลังตอนนี้ครับทุเรียนของเขา80ต้น มาใช้คู่หูมจาจันสูตรใหม่ในช่วงแรกแต่เรียกว่าทํานะครับตอนช่วงทุเรียนกําลังลูกเป็นไข่ไก่แล้วเขาบอกว่าโอ้โหผลก็ติดดีนะครับลูกก็เต็มต้นเลยปรากฏว่าไว้ต่อต้นเนี่ยสี่สถึงห้ลูกถึง60สิบลูกเลยซ้ําไปต่อต้น โอ้โหสับพร่งเลยเลยครับตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตแล้วก็ความสวยงามของผลผลิตของเขาปีนี้คาดว่าได้ตังหลายทีเดียวเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่อมีเสียงว่าอะไรครับชื่อสมยศครับนามสกุลครับจันมาจันมาพีชื่อเล่นไหมครับชื่อยศครับพี่ยศนะผมขออนุญาตเรียกพี่ยศนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับชื่อพิตินานป้าพิตินานนะคะ นิมยมฤทธิ์นะคะหรือเรียกว่าป้าพิจินันคู่หูมหัศจรรย์ค่ะม่แหมีชื่อรักสร้อยพร้อมเลยนะครับว่าป้าพิจินันคู่หูมหัศจรรย์นะครับป้าพิตินันครับถ้าพาผมมาอย่างเนี้ยก็ต้องมีเหตุมีผลว่าทําไมถึงพาผมมาอย่างสวนแห่งนี้ครับก็อยากจะเผยแพร่ถ,ถึงคุณประโยชน์แล้วก็คุณึ้นบบของคู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยว่ามันทําให้ชาสวสวนนี้ได้ประโยชน์จริงๆเพราะว่าน้องเขามาใช้แล้วสึก,กว่าโอ้โหลูกดก สวยมากเลยแล้วอีกอย่างนึงก็น้องเหมือนเรียนรู้มาด้วยค่ะแล้วก็เลยปีนี้ก็เลยมาได้สูตรใหม่เข้าไปนี่ก็เลยเหมือนเข้ากันเลยค่ะ oh. ก็เลยพาพี่เตอร์กรเกษตรมาดูนิดนึงเพื่อที่ได้แบ่งปันเผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกร,ร,กรทั่วไปครับผม <c oughs> ผมกลับมาที่พี่ยศนะครับ <c oughs> พี่ยศครับตอนนั้นที่เราเริ่มมาปลูกทุเรียนเนี่ยครับโดยเฉพาะต้น6ปีเนี่ยนะครับมันยังไงช่วยเล่าประวัติข,ของการปลูกในพื้นที่แห่งนี้หน่อยครับมันเมื่อก่อนเลยมันเป็นยาง ทีนี้พอเราโค่นยางปุ๊บขุดสะแล้วก็เอาดินจากที่เราขุดสระมาปูพื้นแล้วก็ทําโคก ทีนี้ทาุอาหารมันน้อยพอใส่ปุ๋ยไปกินปุ๋ยหมดใบก็เหลืองใบก็เหลืองแล้วผมก็ฉีดคู่หูรู้จักกระป้าเนี่ยแหละแล้วก็เอามาฉีดดูเอามาฉีดต้นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับตอนเรามาเริ่มฉชีนะครับประมาณ3ปีพอฉีดไปสักสองรอบรู้สึกมันเปลี่ยนเลยจากที่มันเขียวสีสีเหลืองมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นพอมาเขียวขึ้นเขียวขึ้นแล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมาตอนที่ใช้ต่อเนื่องมาน่ะมันให้ผลผลิตครั้งแรกเมื่อปีไหนครับปีที่แล้วครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้แบบทุกระยะใช้บ้างไม่ใช้บ้างมมัันกกกก็ไไ่่่่่ด้้ผลเทททาาาีีคควรรรระบ ตอนนั้นที่พอเราฉีดพ่นเป็นระยะระยะมาเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นความกระท่อนกระแท่นเหมือนกันถูกไหมครับไม่ได้ใช้ต่อเนื่องตอนนี้เราคิดอย่างไรถึงว่ามาใช้ต่อเนื่องครับมองแล้วมันใช้ง่ายครับเราใช้ตัวเดียวเลยไม่ต้องไปผสมตัวอื่นชุดหนึ่งก็น้ำพันลิตรฉีดไปเลย7วัน10วันตามระยะก็ดูแลมาใช่ครับข่าวก่อนนั้นนะครับเราได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับตอนที่ยังใช้กระท่อนกระแท่นนะครับเมื่อปีที่แล้วน่ะปีที่แล้วน่าจะไม่ได้ถึง2ตันไม่ถึง2ตันปีนี้เราใช้บํารุงเริ่มต้นตั้งอย่างไรมาก่อนครับ ตั้งแต่ทําใบสะสมอาหารมาเลยครับแล้วเห็นอะไรในการเปลี่ยนแปลงที่มาใช้อย่างจริงจังครับใบหนาใบใหญ่แล้วก็ออกดอกง่ายคนอื่นเขาออกยากเขาเป็น3รุ่น4รุ่นอันนี้รุ่นเดียวเลยทั้งแปลงเลยแล้วถ้าอย่างนั้นเมื่อรุ่นเดียวทั้งแปลงดอกเนี่ยออกเป็นยังไงครับบอกผมหน่อยเถอะเยอะมากดอกทุกกิ่งทุกกิ่งติดดอกหมดเลยครับแล้วดอกเนี่ยเราพอมาเป็นดอกเนี่ยมันก็ต้องเป็นผลถูกไหมครับเราเป็นผลเนี่ยเห็นผลของมันเป็นยังไงครับมันก็ดอกเยอะลูกก็ติดเยอะครับมันเยอะขนาดนี้เราตกใจไหม ตกใจเหนื่อยเหนื่อยแต่งเหนื่อยแต่งแต่งดอกก็จะมาเหนื่อยกับแต่งดอกนะพอแต่งดอกเสร็จแล้วเราเพอเอิญมีผลิตภัณฑ์นะครับนวัตกรรมใหม่คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ยพี่ยศเอามาใช้ตอนไหนครับน่าจะลูกประมาณไข่ไก่ครับลูกไข่ไก่ใช้สูตรใหม่เมื่อเดือนปลายมกราหรือเขากุมภาประมาณนี้พอมาใช้แล้วอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆที่เราได้มาสองตันมั้งครับจากที่สังเกตคือ หนามสวยนามนี่จะค่อนข้างละเอียดผิวเขียวยาหนอนอยาลาแทบไม่ได้ใช้ใช้น้อยมากตอนนี้เราเห็นเนี่ยต้น,นึนเราไว้กี่ผลต่อต้อนครับขนาดนี้ ปีก็อยู่ประมาณ40 6 0ถึง6กกว่าลูก80ต้นอายุ6ปีไว้40ผลถึง60ผลต่อต้นถูกไหมฮะ60กว่า60กว่าด้วยโอ้โหนี่ถือว่าสายแบกไหมครับอายุ6ปีไว้ถึง60ลูกเนี่ยน่าจะแบกพอสมควรนะโอ้โหแบกพอสมควรด้วยนะครับอายุ6ปีไว้60ลูกต่อต้นต่ำสุด40ผลนะครับต่อต้นอาหารดูดีอาหารดีใช่ไหมครับดังนั้นที่มั่นใจอย่างนี้นะครับ เราได้คุยกับใครครับถึงตัดสินใจว่าต้องใช้คู่หูตัวนี้สูตรใหม่นะครับก็จากที่เคยใช้มาแล้วก็ใช้แบบไม่ต่อเนื่องก็ปีนี้ก็คุยกับแฟนว่าเราใช้ต่อเนื่องเลยนี่กว่าเขาเลยใช้ยาวเลยเพราะแฟนเห็นด้วยกับเราใช่ใช่ครับเห็นาทำด้วยกันทําด้วยกันเห็นภาพที่ออกมาแล้วมันเอ้ตัวนี้อะใช่ถูกไหมครับครับดังนั้นพี่ยศครับตอนนี้เราคาดการไว้ว่า80ต้นอายุ6ปีเนี่ยนะครับผลผลิตนี่เห็นอย่างนี้ น้ำสวยด้วยนะครับรูปทรงสวยขนาดนี้น้ําหนักต่อลูกเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ สองกิโลรึ่งถึง4โลน่าจะได้เบอร์หมดขึ้นเบอร์หมดทำให้เรามองว่าสิ่งนี้เป็นที่ตอบหัวใจของเราถูกนักการเกษตรที่ทำการเกษตรมาโดยตลอดถ้าขนาดนี้เราดูเรียงเนี้ยนะครับใบในขนาดนี้ถือว่าใบเป็นยังไงครับก็ถือว่ายังสมบูรณ์ดีครับแบกลูกขนาดนี้ก็ยังสมบูรณ์ดียังเขียวยังเข้มอยู่ต่างกับเมื่อก่อนไหมครับต่างครับคาว่าต่างกว่าเมื่อก่อนนี่คือมันต่างยังไงครับก็มองล้่ขนาดแบกลูกขนาดนี้ มันไม่โซรมมันก็ยังมองดูปกติยังแข็งแรงหรือขนาดนี้มีคนมาเข้ามาดูหรือยังครับก็มีบ้างมีบ้างเขาว่ามีบ้างคือมีมาสักกี่คนแล้วครับก็ยังยังไม่ได้ไม่ได้ให้เขามาดูทีเดียวเพราะว่ามันยังมันยังไม่ได้ใกล้กาหนดต้องอีกสักหน่อยนึงให้มันเต็มรางก่อนแล้วเขาพูดอย่างไงบ้างเขาก็ว่าดีทรงดีกินดีถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่พี่ยศจะได้เนี่ยนะครับก็คุณกันเราเองก็แล้วกันเราจะไม่บอกตัวเลขไปนะครับเพราะลูกหนึ่งก็ สองกิโลครึ่งถึง4ี่กิโลถูกไหมครับ <S <S และแต่ละต้นไว้ตั้งแต่40ผลนะครับถึง60ผลต่อต้นก็อันนี้ก็ถือเป็นคําตอบที่พี่น้องสามารถคูณแล้วก็รู้ตัวเลขรู้จํานวนเงินได้อย่างแน่นอนที่สําคัญมันต่อเนื่องครับเพราะตกลงหัวใจของคู่นี้เขาบอกว่าจะทําอย่างต่อเนื่องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆไปเพื่อสะสมอาหารไปสู่รุ่นใหม่ๆถูกไหมครับ<ช>อย่างเนี้ยพี่ยอดครับเราจะพูดคุยยังไงให้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน <S <S เรียกว่าทุเรียนสาวก็ว่าได้นะ เพราะเพิ่ง6 7ปีอเอ,อ้เพิ่งห้าหปีเองถูกไหมครับให้5ปีครั้งหนึ่ง6ปีครั้งหนึ่งแล้วบางทีหลายท่านรู้จักแล้วว่าวิธีการบํารุงแบบเก่าปัจจุบันแบบใหม่3เกลือสูตรใหม่นี่นะครับช่วยบอกพี่น้องด้วยครับถ้าใครไม่กล้ายังไม่กล้าตัดสินใจใช้ก็ให้ทดลองทดลองสักครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก่อนแล้วเราก็เปรียบเทียบกันดูความแตกต่างครับใช้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็เห็นผลใช้ระยะหนึ่งก็เห็นผลดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือป้องกันไว้นิดนึง เพราะนี่คือเกษตรกรก็ต้องมีหัวใจที่แบบว่าต้องลองของใหม่คือบางคนเขายังไม่เชื่อมันเขาก็ไม่กล้าจะใช้หมดก็ก็ต้องลองลองให้เห็นไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยพยุงด้านการเกษตรได้ดินโซมนะครับต้นโซมก็แก้ไขปัญหาได้ด้วยผลิตภัณฑ์3ามเกลือถูกไหมครับในส่วนของต้นทุนนะเมื่อก่อนที่เราไปใช้กลุ่มเคมีบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างนั้นอ่ะต้นทุนเราเป็นยังไงบ้างครับพี่ ถ้าเปรียบกับปัจจุบันที่เราใช้ต้น<อ>ทุนม<อ><อ>ันก็ต้นมันโตขึ้นมันต้องก็เพิ่ม,มแต่ว่าเราใช้คู่เดียวมันไม่ได้ใช้หลายตัวมันก็ก็ถือว่าประหยัดลงในร้อยบาทเมื่อก่อนเราใช้เงินร้อยบาทปัจจุบันนี้เราใช้สักกีบ่บาทหมายถึงว่าต้นทุนลดลงไปเท่าไหร่ครับ <S 2> <S 2> ผมว่าน่าจะลดลงไม่ต่ำกว่าสาม0เปร์เซ็นต์ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเฉพาะตัวนี้นะครับไม่ไม่เกี่ยวกับพวกปุ๋ยทางดินอะไรตัวนี้อันนี้ถือว่าตัวนี้เฉพาะคู่หูนี่นะครับลดอย่างเื่นที่เคยใช้ร่วมกันนะถูกไหมครับสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยน่าจะได้น่าจะได้นะครับก็ถือเป็นการยืนยันอันนึงแล้วก็ในฐานะพี่พิจันณัขอสรุปตอนท้ายให้นิดนึงพี่น้องเกษตรกรเขาจะลดต้นทุนได้อย่างไรในการที่จะเดินทางต่อไปเป็นหุ้นส่วนสมาชิกเราอย่างไรครับเรียนเชิญครับก็คู่หูสามารถใช้คู่เดียวได้เหมือนที่พี่สมยศยืนยันคือว่า ที่เข้ามาตัแรกบอกเวอร์แพนอย่างเดียวใช่ใชไม่มีฮอร์โมนตัวอื่นเลย<ม>อันนี้พอเจอกันปุ๊บพี่สมยศก็บอกอย่างนี้เลยมันก็ทําให้เราโอ้แบบก็คือรู้สึกว่ามันอย่างเงี้ยคือได้กําไรแน่นอนอแต่ทีเนี้ยความที่เป็นอิอนทรียเชีวภาพเนี่ยจะม่หยุดจะ่แค่นี้ถ้าเกิดปีต่อไปเราจะสามารถมันจะเพิ่มทวี มากขึ้นกว่าเดิมอีกจากต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นปีนาทวีผลขึ้นแน่นอนต้นทุนก็จะลดลงไปอีกเนี่ยเป็นเป็นความที่ว่าอยากบอกเกษตรกรทุกทกท่านนะคะให้มาให้มาลองใช้ดูนะคะคู่มืมาสจาร์นของเราอยอียงสีชิวภาพร้อยเที่สําคัญคือลดต้นทุนระยะยาวสารเคมีต่างๆเนี่ยได้ถึง30-50%ถึงจริงๆอย่างที่พี่สมยศยืนยันได้เลยค่ะโอ้โหนี่คือความสุขใจความอุ่นใจที่ครอบครัวของพี่สมยศนะครับทำงานอยู่ที่นะครับตำบลประนี ว่าทำการเกษตรแบบประณีตแบบนี้ด้วยหัวใจของความประณีตอย่างนี้ครับคือความสุขใจทั้งครอบครัวทั้งลูกเต้าที่จะอยู่ในนี้เรียกว่าชีวีปลอดภัยเพราะบ้านก็อยู่ในสวนความสุขอย่างนี้ครับเขาเรียกความสุขแบบยั่งยืนผลิตภัณฑ์ที่จะทําให้กเกษตรกรทั่วประเทศยั่งยืนทั้งสุขภาพทั้งภาระหนี้สินต่าง ก็จะลดน้อยถอยลงไปที่สําคัญเพิ่มเติมแต่งเงินตาเข้ามาครับสุขใจในครอบครัวลูกก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสทําอะไรก็เกิดการที่เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายเพราะเรามีทั้งทุนทรัพย์ในการดูแลเลี้ยงดูเขาทุนสุขภาพที่จะสามารถยืนหยัดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างนี้แหละครับคือความยั่งยืนทางการเกษตรเราทั้ง3ขออนุญาตล,ลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทํางานของ3ามกลุลมวผ่นสูตรใหม่กับทุกๆส่วนที่ใช้เพื่อความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ